เป็นรอพอคุมเวที
เฮ้ยระวังค่ะทุกคนระวังค่ะ หลบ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  ไม่กล่าวจริงใช่ไหมคะพี่
คุมเวที
โอ้โห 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 ถ้าจะขนาดนี้แล้วก็ อาจารย์นาราทิพย์เราลงล่างไหม
ต้องไปสัมภาษณ์ก่อนครับเบอร์หนึ่งก่อนนะครับถามว่าอาชีพอะไรประมาณไหนนะครับ
แป๊บนึงอาจารย์กนิษฐาขอไอ้นี่หน่อยได้ไหมคะไมโครโฟนไมค์ลอยมันผ่านหมด
โอเคนะครับรบกวนอาจารย์ โอเคนะครับอ่ะสัมภาษณ์ก่อนแล้วกันคนแรกนะครับอันนี้ไม่ทราบว่าอาชีพอะไรครับผอ.ครับ
สุธีคำแก้วผู้สมัครหมายเลข1จากพรรคนี้มึงอ้วนขึ้นนะ ผู้สมัครนายกรัฐมนตรีคนที่31ครับผม
ไม่ได้ด่าใครนะ ไม่ได้ด่าใครเนาะ
ไม่ได้ด่าใครมาจากพรรคนี้มึงอ้วนขึ้นนะ
ว่าเราหรือเปล่า
จบตาใครหรือเปล่า
พูดต่อได้ไหม
ได้ค่ะ
นโยบายของเราถ้าเราไม่ชั่งน้ำหนักก็ไม่ขึ้นนะครับ
เย้
ถ้าใจเราวิ่งอยู่นิ่งๆก็เหนื่อยได้ครับผม นาริตา พรุ่งนี้ค่อยลด ขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษนิดนึง I am not fat but am easy to see ครับผม
โอ้
นโยบายของผมเอาอยู่
เอาอะไรคะ
เอาอะไร เอาอะไร
ยังไม่เข้าคอนเซ็ปต์ครับ และผมจะทำงานโดยไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย
โอ้โห
นโยบายของผมทำแล้วทำอยู่และก็จะทำต่อไป ท้ายสุด
เอาอยู่
นโยบายของผมสั่งวันนี้ ต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
โอ้โห ทุกคนฟังไว้ทุกคนฟังไว้
ขอบอกเลยผู้ที่จะเลือกตั้งผมพวกผู้หญิงทั้งหลายหัวใจคุณมันก็เหมือนกับเบคอน
โอ้
ทำไมครับทำไมครับ
ย
เพราะว่ามีแต่มันไม่มีเรานะครับ ขอ